สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่จ้ะมาจากกินข้าวกับแตงโม กับปลาทูเค็มกับหม่ำกับไข่เจียวนะแม่ติ๋วจ้ะอาหารเก่าอาหารเดิมนะคะ กินข้าวกับแตงโมค่ะแม่ติ๋วกินได้นะคะ มาค่ะข้าวสวยร้อนๆพูนจานเลยค่ะ หลังจากลงไหลมาแล้วเนาะค่ะเนาะ <laughs> อืม มาค่ะมา มาแซ่บๆนะแม่ติ๋วเด้อ อืม นี่จ้ะ ข้าวกับแตงโม ยายติ๋วขอกินมือด้วยค่ะมือยายติ๋วล้างละ เพราะยายติ๋วล้างบักโม่เป็นหน่วยแล้วค่อยมาฝานจ้ะ อืม ลูกโดด มัมปลาทูเค็ม ไข่เจียว อืม กิน กินปลาทูเค็มต้องกินมือจ้ะ แตงกวาไม่มีแตงโมแทนข้าว อืม ครับ ลูกโดด อืมอืมอืม โดดอีหลีโดดลงโต๊ะเลย เผ็ดขนาด เก็บมาใหม่ๆจ้ะ เปลือกขาวๆของแตงโม แกงส้มอร่อยจ้ะ ปลาทูเค็มก็แซ่บเพราะปลาทูเค็ม กินเข้ากันเลยกับแตงโมจ้ะ อืม แซ่บ ลูกโดด กินมือเลยจ้ะกินมือ อืม สุดยอดเลยจ้ะ สุดยอดแห่งความอร่อย อยู่คนเดียวกินง่ายๆ บ่ต้องให้ลูกเต้ายากมาหาให้กิน เอาก็เฮ็ดงานให้การเนาะ อืม เวียกไผเวียกมัน ลูกเขาหุงข้าวไว้ให้ ลงไล่ก็จัดการเอาตัวมีหยังก็กินตัวเนาะค่ะ บักโม่เพิ่นซื้อมาไว้ให้ กินของมักเด้อจ้ะเด้อนี่เด้อบ่แม่นบ่แม่นว่าโอ้ยเจแม่นบ่มีแนวกินกินข้าวกับบักโม่บ่แม่นเด้อจ้ะแม่ติ๋วมักจ้ะว่าแท้กับป่นปลาทู สุดยอดเลยจ้ะ เปลือกขาวๆมันนี่ไปปอกเปลือกเขียวออก แกงส้มจ้ะแกงส้มกระชายเด้อค่ะเด้อแกงส้มไทย สุดยอดจ้ะ กินข้าวแซ่บม่อนข้อย้อนบักมั่ว ลูกโดด ข้ามละหน่วย แม่ติ๋วคนกินเผ็ดจ้ะ อยากสั่งข้าข้อแห้งบ่มีแขว แซ่บ หมกเอาเด้อจ้ะปลาทูเค็มยายติ๋วหมกเอาหมกใส่ใบข่า ผู้ใดบ่เคยกินลองกินคือยายติ๋วมึงเด้อ แจ่วปลาแดกก็ได้ ป่นก็ได้แจ่วบองก็ได้ สุดยอดแห่งความแซ่บ เอาย่างเสือฮ้องไห้มาแลกก็บ่ยอมจ้ะ เพราะว่าบ่มีแข้วหยัง <laughs> แซ่บหลายแซ่บหลายพี่น้อง กินมือพร้อมพุ่นเด้อนี่เด้อ นี่ มือยายติ๋วล้างแล้วเอาบักโม่ไปล้าง ยายติ๋วล้างเป็นหน่วยแล้วก็ค่อยมาปาด เห็นบ่เปลือกเปียกๆ อืม ก้าง ก้างปลาทูเค็ม เออพี่น้องจ๋ายาวละ ยายติ๋วก็จะกินอ่างคำนี่แหละเนาะ ขอจบคลิปจ้ะ เบิ่งดีๆก็เด้อเธอมีก้างจ้ะพี่น้องจ๋า น้ำตาพาหน่วยละจ้ะบักพริกเผ็ด แซ่บบ่หลาบจ้ะ เราอีกหน่วยหนึ่งให้พี่น้องเบิ่งอยู่จ้ะ พริกขี้หนูสวนอยู่ต้นหลังบ้านจ้ะ อืม กินข้าวกับแตงโมสิจ๊ะ โอ้ยบ่มีแนวกิน กินข้าวกับบักโม่บ่แม่นเด้อจ้ะบักโม่ก็หน่วยละห้าสิบบาทพุ่นเด้อค่ะเด้อ ซ้ำก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งจ้ะ เออ ยาวละยายติ๋วจะจบเนาะค่ะเนาะยายติ๋วจะกินต่ออยู่จ้ะขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อมากินข้าวกับแตงโมน้ำยายจ้ะ นี่ค่ะแตงโมหวานๆจ้ะ อืม